อาจารย์เล่าก่อนเข้ารายการว่าอาจารย์ได้ไปเยี่ยมเยือนกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์
ครับ
ค่ายพรหมโยธีจังหวัดปราจีนบุรีใช่ไหมครับซึ่ง
ใช่ครับ
ชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นจริงๆก็คือกองบัญชาการของสายบูรพาพยัคฆ์เขานั่นแหละ
ใช่ครับ
ลุงป้อมลุงตู่ลุงป๊อกเนี่ยผ่าน ที่กองบัญชาการแห่งนี้มาหมดแล้วนะครับก่อนหน้านี้บิ๊กตู่อาจจะอยู่ที่ กรมทหารราบที่21รักษาพระองค์ร21รอที่เราเรียกกันว่าทหารเสือราชินีแต่ร21รอก็อยู่ภายใต้กองพลทหารราบที่2นี่แหละ
ใช่ครับ
อาจารย์ไปพบเจออะไรแล้วจะมาเล่าให้ฟังครับอาจารย์
อ๋อครับผมได้รับเชิญให้ไปบรรยายเรื่องการเมืองกัมพูชานะครับที่ฮุนเซนส่งไม้ต่อให้ฮุนมาเน่แล้วก็ผลกระทบต่อความมั่นคงต่อรัฐไทยรวมถึงในภูมิภาคโดยรวม ทีนี้ประสบการณ์ที่น่าระทึกใจนะครับก็คือว่ามีนายทหารพาไปชม หอเกียรติยศ
ครับ
นะครับซึ่งในหอเกียรติยศนั้นก็สดุดี คุณความดีหรือภารกิจของผู้บังคับบัญชาในอดีตหลายๆท่านรวมถึงวีรกรรมการสู้รบนะครับเช่น การสู้รบกับเพื่อนบ้านในอินโดจีนนะครับที่เขาพนมปะซึ่งตอนนั้น ท่านประยุทธ์ก็ไปสู้แต่ก็ วีรบุรุษใน Battlefield นั้นน่าจะเป็นอุดมเดชศรีตบุตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่ามองมากเลยก็คือว่ามันมีซุ้มที่แปะรูปภาพของสามปออยู่ในนั้นนะครับ
เพราะท่านเคยเป็นผู้บัญชาการด้วยกันทั้งนั้น
ใช่ครับ
ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาสู่จุดนี้
ใช่กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ก็จะมีบิ๊กป้อมลุงป้อมเนี่ยอยู่ตรงกลางเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ขนาบด้วยรูปและภารกิจของลุงตู่กับลุงป๊อกใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีซุ้มแสดงนิทรรศการว่าอดีตนะครับผู้บังคับบัญชาเนี่ยต่างๆเราเนี่ยเคยทำอะไรที่เป็นคุณูปการกับหน่วยทหารนี้บ้างซึ่งก็จะเป็นกำลังรบที่เตรียมไว้กับพิทักษ์ชายแดนบูรพาโดยเฉพาะการรบกับกัมพูชาใช่ไหมครับก็จะมีผมพบว่า อำนาจของสามปอหรือชนชั้นนำทหารเนี่ยบางทีมันดูผ่านพวกความทรงจำในอนุสาวรีย์หรือนิทรรศการก็ได้นะครับเราก็จะเห็นว่าลุงป้อมเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเลยนะเขาก็จะวางไว้ว่าเป็นพี่ใหญ่สุดเป็น big brother อะไรอย่างเงี้ย
แม้ว่าท่านจะหลุดออกไปจากตำแหน่งนี้ตั้งนานแล้วก็มีผู้บัญชาการคนใหม่ขึ้นมาตั้งนานแล้วแต่ภาพสัญลักษณ์ของป้อมนี่ยังอยู่
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ยังอยู่ครับแต่เพียงแต่ว่าคนที่ได้พื้นที่มากที่สุดในการจัดนิทรรศการมีการบรรจุภาพถ่ายภารกิจมากที่สุดเนี่ยคือลุงตู่ นะครับก็ทำพื้นที่ใหญ่โตมากเลยแต่ว่าของลุงป้อมกับ ลุงป๊อกเนี่ยจะค่อนข้างเล็กหน่อยเพียงแต่
ครับ
position เนี่ยลุงป้อมอยู่ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เห็นอะไรชัดเจนว่านี่คือแผงอำนาจสำคัญนะครับของบูรพาพยัคฆ์ก็ต้องดูที่ค่ายพรหมโยธีนะครับแล้วก็ลงมาที่ ค่ายจักรพงษ์ใช่ไหมครับรวมถึงค่ายนวมินทราชินีที่เป็น นะครับหัวใจสีม่วงเสือคาบดาบนะครับของลุงป๊อกกับลุงตู่ที่อยู่ที่ชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เข้าใจบทบาทของทหารทางฝั่งบูรพามากขึ้นและผมยังเชื่อนะครับคุณวราวิทย์ว่าในอนาคตคนที่จะขึ้นลายเข้าสู่ผบ.ทบ.
ครับ
ในโครงสร้างอำนาจของกองทัพบกเนี่ยผมคิดว่ามาจากพื้นที่นี้อยู่นะครับก็คือในส่วนของกองทัพภาคที่ 1 ในส่วนของขุมทหารเสือราชินีและบูรพาพยัคฆ์เพียงแต่เพิ่มความพิเศษก็คือว่าต้องผ่านหลักสูตรฝึกคอแดง
คอแดงด้วย
เข้ามาด้วยนะครับซึ่งจะมีความได้เปรียบมากเลยนะครับแล้วก็ผบ.ทบ.คนปัจจุบันเนี้ยรายการเติบโตคล้ายๆกับทาง
บิ๊กตู่
บิ๊กตู่เลยนะครับแต่ว่าก็มีเรื่องของคอแดงหรืออะไรอย่างนี้คนถัดๆไปคิดว่าน่าจะมาลายนี้ชัดเจนนะครับ
ครับ ก็คือโดยสรุปภาพรวมก็คืออำนาจที่เขา กองทัพยังคงจับจ้องทางการเมืองเนี่ยยังอยู่แน่ๆเพียงแต่ว่าไอ้ช่วงเปลี่ยนผ่านตอนที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเข้ามามันจะสานสัมพันธ์ในระยะยาวมากน้อยขนาดไหน
ยังอยู่